เออเนี่ยปาชิก นี่ไงรถ สวยเจ้าสวย
我靠！
สวย มาชุบกันแล้ว
送哪里？送哪里？两点。跑！仓里面至少两个。扔雷扔雷，没雷没雷，他扔雷扔你了，还有一个人一号，去
มีอีกตัวปะ
去救二号，去救二号，救完二号，然后捡我牌子。
เฮ้ย
我靠！
เดี๋ยว
哎，前面我前面我前面一百三。
ไม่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 ได้ มันไม่ได้
好，救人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 ！
ทำไมกูต้องได้ปืนมินิ สวย สวย ไปใส่เขาเมื่อกี้ โอเคมีรถมามีรถมา เสียงรถว่ะ อุ้ยใครมาบังอ่ะ เฮ้ย เอาสอง หกสาม เย้วีเอสเก็บสาม
去这边，这边，这边，这边一队，这边。
โอ้ยนิดเดียวแต่แต่แต่ตายแล้วแต่ตายแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อย่าเอ้ยสองตัว มาแล้วมาแล้ว โอเคโอเคโอเค สวยสวยเออ ตรงที่ชุบ เอ้ยมองขวาก่อนที่โล่งที่โล่งเกินโล่งเกินโล่งไม่เอาโล่งไป นอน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  นอนมาขับมานี่นอน เตรียมเลยเตรียมเลยเตรียมเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย เออ เอ มีอีกตัวหนึ่ง นั่นไงมันเล็งอยู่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  ต้อง smoke ต้อง smoke คอปเตอร์ต้อง smoke เท่านั้น มาแล้ว เอาเลยขวา สวยคอปเตอร์คอปเตอร์ไปหลังบ้านคอปเตอร์ไปหลังบ้านไปหลังบ้านก่อน ไปหลังหลัง เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือดด่วนเติมเลือดด่วนนอนนอนนอน นอนเติมเลือดด่วนเออนี่แหละสวย มาแล้วมีระเบิดมีระเบิดง้างไหมระเบิดง้าง กำแพงเลย ตุ้ม เอา สวย นี่แหละ ตั้งทรงใช่เลย มันเอาอะไรดอกอ่ะ โอเคถ่ายมาแล้วถ่ายมาแล้ว วงบีบแล้ววงบีบแล้ววงบีบมาแล้ว ก็ดี เอ้าทำไมยิงอ่ะเมื่อกี้ บ้านนี้ อยู่นี่เต้ยอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่นี่มันอยู่นี่อยู่นี่ โอ้โหอยู่นี่สองตัวเลยมันมีแต่ปืนพก เน็ต เน็ตเน็ต อ๋อ อืมทำไมไม่เน็ตอ่ะ
อืม ไอ้เหี้ยก็เข้มไอ้เหี้ย ขึ้นเกิน แค่ ก็เกิดเอานี่ไป เอาฝากเอานี้ไป ออกมาดิ อุ๊ย ตัวหลังดาวเปล่าวะเอาดาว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  หลังหลังดาว
สวย
เฮ้ยมีมีมีตัวมา หาหาไอ้ เอานอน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  ยิงไม่ได้ อุ้ยเหี้ยติด เอ๊ะมันโดดลงได้ใช่ไหมพี่เต ยิงกูบอกเมื่อกี้ยิงกูบอกเมื่อกี้ ยิงกูบอก ยิงกูบอกเมื่อกี้ยิงกูบอกยิงกูบอกเมื่อกี้อ่ะ ยิงกู อืมอืมที่เอา มา มาไงเนี่ยเอา ต้นไม้ใหญ่เนี่ยเลย
บ้า
ผมมาแล้วพี่ชายผมมาแล้วพี่ชาย มาแล้วพี่ชาย
ฟังแบบพูดทีลำโพงสะเทือนอ่ะ
ได้เป็นเพื่อนเนาะพี่เต สองตัวสองตัวสองตัว ตัวหลังหินตัวหลังหิน ตัวอยู่ สวย โง่ ไอ้เหี้ยจริงๆเลย จริงไม่พอปาระเบิดมาใส่อีก ไม่เพื่อนยิง ตายหนึ่ง เขาตายหมดปะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย โอ้
ไม่ วิ่ง
อืมไป
เอ็มวะ
ระเบิด
เออ ที่
ก็แบบ เซียน หลบอย่างเซียนอ่ะโอ้จุ่มเลยตาย เอ้ยไม่ตายว่ะ เอาเลย เออเอาดิ เออเอาดิ โอ้ยอย่างเดือดอย่างมันเลยอ่ะ เฮ้ย
อืมเต็มเม็ดมึงไปเอาไปจากไหนกัน
อะไรนะยังยังมันขึ้นอย่างนั้นแหละ
หรอ
มีมีตัวเข้ามีตัวเข้า
รหัสไหนอ่ะไม่รหัส ยังไม่ได้เปิดใช้งานบัญชีเอซิม รหัส รหัสไหนเนี่ย มันไม่ใช่รหัส รหัสเราอะดูรหัสใครเนี่ย
ไม่ได้ โอเคพี่ปูนหนูดูแล้ว ไอ้ ลงท้ายไม่ใช่มันไม่ใช่รหัสของหนูที่เปลี่ยนมันคนละรหัส อันเก่าของพี่ชื่ออะไรอะจำได้ไหมมันคนละรหัส อันเก่าของพี่ชื่ออะไรอะจำได้ไหม
อ่าของพี่ลงท้ายด้วยสี่สองไม่ใช่
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เนาะ
ใช่
แต่มันไม่ได้เชื่อมนะ อ๋อหนูเข้าใจแล้ว มันน่าจะเป็นแอดเซนของ ของอันนี้หรือเปล่าของเมลนี้หรือเปล่าที่เคยเอาสมัครครั้งหนึ่งอะ
อ๋อครั้งครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่ครั้งแรกอะ ไอ้โทซินี่ ไอ้เบอร์สามยิงมั่วจัดอะ กูไม่เห็นตัวกูลั่นไว้ก่อน เอ็งอยู่ข้างบนหิน เน็ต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  number three เน็ต วิดเอ็ดว่ะ ต้นต้น เอ้ย เฮ้ยเอาว่ะเตอร์เอาว่ะเตอร์ ไหนวะ วีเอสมันเก็บเสียงตรงไหนวะเมื่อกี้คอปเตอร์ วีเอสมันเก็บเสียงตรงไหน มันอยู่นอกวงเลยบอก